พบกับศิลปินที่ออกเป็นคนสุดท้ายของเรื่องนี้ โอ้โหขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับ เฮ้ย
โอ๊ยดึกเกิน
เจอครับ
กาวไฟดำดงอ่ะเออเอยหนูอยู่ในป่านะจ๊ะ กาวไฟดำดงอ่ะเออเอยอยู่ในป่าจะตามหาเนื้อคู่เอ้ยเอ้ยเออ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 เอยแสนกุ้มใจ จะออกตามหาเออเอยค่ะต้องการ จะออกตามหาเออเอยค่ะต้องการเนื้อคู่นั้นอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยเออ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 ยังไม่เจอ
พบกับน้องดำดงเลือดสาด
ฮัลโหลทุกคนออกดึกไปหน่อยจำหนูได้ไหมเนี่ย หนูขอบคุณค่ะมีป้ายไฟด้วยดำดงเองหนูว่ามาจากใต้บาดาลท่านพญานาคราชบอกให้หนูออกมาตามหาเนื้อคู่ผู้ชายคนไหนโดนตัวหนูแล้วไม่คันคนนั้นแหละผัวหนูเอง ดึกแล้วเดี๋ยวออกไปตามหาเนื้อคู่ก่อน <laughs> วันนี้ safe safe หน่อย safe
ไปแล้วครับ
ทอง
เดินทางไปที่เขาสามร้อยยอด
พานทองจ๋า พานทองแกอยู่ไหนมาหาฉันนะพานทอง
หวังจะไปนำพานทอง
พานทอง
เฮ้ย มาแล้วครับเฮ้ย
พานทอง
โอ๊ย โอ๊ย อุ๊ยอุ๊ยออกมาเจอผู้ชายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
แม่งกูจะบ้าตาย
ทำ สวยๆก่อน
กลางป่ากลางเขาแทนที่จะเจอผู้ชายจะมาเจอชะนี แล้วอีนี่เขาแต่งตัวเขาหลุดมาจากศาลไหนเนี่ย เฮ้ยนี่แม่พูดแต่เรานะเห็นหนูเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วอ่ะหนูเคยเป็นผู้ชายนะหนูเคยรักผู้หญิงแล้วผู้หญิงเนี่ยมาทิ้งหนูไปแต่จริงๆแล้วผู้ชายมันก็ต้องคู่ผู้หญิงเดี๋ยวจะลองกลับใจมาลองจีบอีนี่ดู เออสวัสดีครับคุณ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
เออไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงมาเดินกลางป่ากลางเขาคนเดียวเนี่ยคุณ
โอ้ยหนูไม่กลัวหนูไม่กลัวเลยเพราะว่าเพราะว่าทางเส้นนี้แหละหนูเดินไปประจำเลย เออ
อ๋อเดินเป็นประจำเลย
อ่ะ เต้นว่ะ
แม่งอีนี่แม่งแรดจังเลยอ่ะ บ้า เออแต่ว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเออผมอยากจะถามเรื่องส่วนตัวเนี่ยคุณจะรังเกียจไหมครับว่า
โอ้ยไม่ได้ได้ ถามมา
คือ คุณคุณมีครอบครัวยังครับ
โอ้ย บ้าบอ หนูอะหนูหนูอะจริงๆแล้วเนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ยหนูยังโสดบริษัทอยู่
สุดครับ เออแต่ว่าถ้าเกิดว่า
เออ
ผมเนี่ยอยากจะรู้จักคุณนะคุณจะรังเกียจไหมครับ
อ้าวไม่รังเกียจหรอกอ้าว
หันมาคุย
บ้าบอเอา
โอ้ย
เฮ้ยผู้ชาย โอ๊ยโอ๊ย
โดนอะไรวะเนี่ยเฮ้ย บ้า เออคันอะ
เดี๋ยวพี่เป็นไรอะ
เออเออคันนิดหน่อยครับเดินกลางป่าเขา
พี่คัน
ใช่ครับผม
โอ๊ยตายแล้วพลาดแล้วแม่จ๋า ไม่ใช่ผัวหนูแล้วล่ะโอเคพลาดแล้ว
เออผมอยาก
พี่อยากเห็นหน้าหนูใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ หนึ่ง จะหันแล้วนะ
ใช่
สอง
หาไม่ได้ครับ
ตูริงตุงดิ้งดิ้งตูริงตุงดิ้งตูริงตุงดิ้ง เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วครับตกใจแล้ว
มาดิ
สงสัยจะเป็นเนื้อคู่ไอ้คนนี้ นี่
ชิคอนเรา
โอ้โห
แม่ให้ข้ามาตามพ่อ
นี่ครับนี่เขาเป็นไอ้กล้าเลยครับ
ฮ่า
แต่ตอนนี้เป็นไอ้กลัว เอาแล้ว เฮ้ย โอ้โหไอ้นี่ไม่รู้จักกลัวใครถูกเลย
ไม่คิดนะสิว่าวันนี้ข้าจะแต่งแบบนี้ ไม่คิดใช่ไหม
ตกใจมาเลยนั่น
ชุดนอนกู
เจ้าเป็นใครกันเนี่ย
ข้าพเจ้าสอนราม
ไอ้นะ
สอนราม
สอนราม
ใช่
ไอ้คนข้างวันไอ้ไอ้ไอ้คนตอนกลางวันหายไปไหนอะ
มันกลับบ้านไปแล้ว
กลับบ้านไปแล้ว
มันไปช่วยงาน
รอเนี่ยอีเนี่ยมันตามกูมาแก
เดี๋ยวข้าพเจ้าจัดการเอง
แกไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไหวนะ
กูไหวแต่แกไม่ไหวแล้วพ่อกู
เฮ้ย
ไปก่อนนะ
โอเค
ผีผีคน
เบลรับวันก่อน
ขอบคุณพี่ป๊อกมากครับ
ผีคนวะ เนี่ยผีคน
ขอบพระคุณแม่ติ่งแม่โตนะครับขอบคุณมากครับ
ตกใจหมดเลยอ่ะ เฮ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นนนนนนรับรางวัล
ขอบคุณค่ะ
ไม่คิดเลยว่าชีวิตข้าพเจ้า จะมาถึงจุดนี้ได้ แม่นาง เห็นข้างหลังแล้วช่างมีสง่าราศีซะเหลือเกินถ้าไม่เป็นการเสียเวลาข้าพเจ้าอยากจะร้องเกี้ยวสักหนึ่งผลงานเพลง
ได้
ได้นะ
ได้
จันทะ จันทาลอยแจ่มฟ้า เด่น เดือนเพ็ญ มองเห็นเย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่าขอบพระคุณคุณพี่ครับ ยายชาทำหน้าสองคน
โอ้ยไม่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 
อีมอยรับรางวัลด้วย
ไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ ไม่
ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแกงไปไหนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 
ร้องเฮียแล้วก็ไม่รู้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย เอ้ยมาดิ มาดิมามามาเอ้ย
ได้เลยเอาไปเลย
เอ้ย
มาดิมาดิ
โอ้ย
มึงเรียกเครื่องบินมารับมึงหรืองามไส้
เสียงมันสูงเสียงมันสูง
หันหน้ามาคุยกันดีๆดีกว่า
โอ้ย เอาเอาเอา เอา
น่ารักจัง
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นไร
คันคันคันหันหน้าคุย
ฮะ
คันไม่รู้ไปโดนหมามุ้ยที่ไหน
คันคันเหรอ
คันเนี่ยคัน
โอ้ ตายแล้ว เออได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูหันหน้าไปให้พี่ดูก็แล้วกัน
หันมาปะหน้ากัน
แต่ว่า พี่อย่าวิ่งหนีนะ
พี่จะหนีทำไมล่ะพี่อยากเห็น
อ้าวเพราะหนูสวยมากก็เรื่องมึงเพลิด
เดี๋ยวหันมาปุ๊บพี่จูบปากปั๊บเลย
โอ้ยสวยสะพึง
ไม่ได้
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
อุ้ย เอีย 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 เป็นไง เอ้า เฮ้ย เอ้า ทุกคนรอฉัน
ช่วยด้วย
ทุกคนรอฉัน ทุกคนต้องรอฉันนะ รอฉัน รอฉัน ทุกคนต้องรอฉัน
อะไรเนี่ย คุณสอนราม ไปทำอะไรมาเนี่ยหน้าเป็นไรเนี่ยฮะ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใคร ไม่รู้เรื่องไหมเนี่ยภาษาอะไรเนี่ย
เนี่ยไปหาพานทองเจอผู้หญิงคนนี้เขาไล่ปั๊มมา
ผู้หญิงที่ไหนมาไล่ปั้มผู้ชาย
นี่แหละรูปร่างก็ดีหน้าตาก็สวยไม่น่าทำแบบนี้เลยไหมคุณ
ขอโทษนะครับคุณ คุณมีธุระอะไรกับ ผู้ชายคนนั้นหรือเปล่าครับเห็นวิ่งตามมา
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรคือว่าหยอกหยอกหยอกกันนิดหน่อยเอง
หยอกกันนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
โอ๊ยก็ก็ เอ้ยจะพูดยังไงวะ เออคือ เออ
เต๋า
หึ
พี่เออ
มีธุระอะไรหรือเปล่า